สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับเลขชีปะขาวสรุปแล้วได้เลข 63 นะครับ อาจจะเป็นล่างก็ได้นะครับ งวดนี้เพราะว่าโกสัมพีเขาให้ดับนะครับ ส่วนเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับ ตัดมาแล้วเหลือได้แค่ 54 นะครับ ก็สำหรับคุณป้าใจดี ก็ตัดแล้วก็ได้แค่ตัวเดียวคือ 70 นะครับ สำหรับบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ก็ตัดได้แค่ชุดเดียวเหมือนกันนะครับ ได้แค่ 79 ตัวเดียวนะครับ รวมตัวเลขที่น่าสนใจน่าลงทุนของโชคมีมานะครับ ก็มี 4 ชุดเท่านั้นนะครับ ก็คือ 63 54 70 79 ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ขออัญเชิญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับ จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่ 1 นะครับ สวัสดีครับ